สู้เพื่อชีวิตในคลิปนี้เราจะมาใช้คำสั่งตรึง เพื่อให้วิดีโอยาวเท่ากับคลิปหลัก ใครยังไม่รู้ ตามมาค่ะ ติ๊นาบอกให้
ฮึดไม่ใช่รัก จะไม่ยอมถอดใจ รอยยิ้มฉันต้องกลับมา
เข้ามาที่แอป capcut บวกโปรเจกต์ใหม่ค่ะ จากนั้นให้นำคลิปวิดีโอฉากหลังที่เตรียมไว้นำเข้ามาค่ะ คลิกเพิ่ม ปรับอัตราส่วน เก้าต่อ สิบหก ค่ะ ติ๊กถูกค่ะ จากนั้นคลิกย้อนกลับหนึ่งครั้ง แล้วมองไปที่บาร์ด้านล่างหาคำสั่งภาพซ้อนค่ะ เพิ่ม overlay ให้เราไปเลือกภาพสวยของเรามาหนึ่งภาพค่ะ คลิกเพิ่มค่ะ จากนั้นมองไปที่บาร์ด้านล่างหาคำสั่งคัตเอาท์ค่ะ เลือกลบพื้นหลังค่ะ ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วใช้สองนิ้วย่อรูปเราให้ดูสวยงาม แล้วมองไปที่บาร์ด้านล่างหาคำสั่งมาร์คค่ะ เลือกแบ่งฉากค่ะ แล้วเลื่อนเส้นสีเหลืองมาด้านล่างค่ะ กดที่สามเหลี่ยมซ้อนกันให้มีความฟุ้งเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเลื่อนหาคำสั่งค่าความทึบแสงค่ะ แล้วปรับค่าความทึบแสงที่ หกสิบสอง ค่ะ แล้วติ๊กถูกค่ะ แล้วลากรูปเราไปสุดคลิปวิดีโอเลยจ้า แล้วมองไปที่บาร์ด้านล่างหาคำสั่งคัดลอกค่ะ ก็จะได้รูปมาอีกหนึ่งก้อน ให้กดที่รูปนิ้วเบาๆ แล้วเลื่อนไปด้านหน้าต้นคลิปเลยค่ะ แตะรูปเราที่คัดลอกมาให้เป็นกรอบสีขาว แล้วใช้สองนิ้วแตะรูปที่ซ้อนกันนี้เลื่อนลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ ย่อให้เล็กลงวางในตำแหน่งที่เหมาะสมค่ะ แล้วมองไปที่บาร์ด้านล่างหาค่าความทึบแสงค่ะ ปรับค่าความทึบแสงเป็น แปดสิบหก ค่ะ แล้วติ๊กถูกค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปเปลี่ยนหน้ากัน แตะรูปที่เราคัดลอกมาให้เป็นกรอบสีขาว แล้วเลื่อนหาคำสั่งสไตล์ค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะเลือกหน้าไหนก็ได้นะคะ ติ๊นาเลือกมังงะค่ะแล้วติ๊กเครื่องหมายถูก แล้วให้เราลากเส้นสีขาวมาที่ต้นคลิปค่ะ แล้วคลิกย้อนกลับหนึ่งครั้ง บวกเพิ่ม overlay ค่ะ แล้วให้เรานำคลิปวิดีโอรูปมือที่เตรียมไว้นำเข้ามาค่ะ แล้วคลิกเพิ่มค่ะนำมาวางไว้ในตำแหน่งที่จะเขียนค่ะ จากนั้นเลื่อนหาคัตเอาท์ค่ะ แล้วเลือกโคมาคีค่ะ แตะวงกลมเส้นปะสีขาวเพื่อไปดูสีเขียว ปรับความเข้มเล็กน้อยค่ะ ติ๊กถูกค่ะ และขั้นตอนต่อไปนี้เป็นคำสั่งสำคัญของคลิปนี้ค่ะ ดูให้จบทำเป็นแน่นอน แตะวิดีโอมือนี้ให้เป็นกรอบสีขาว แล้วเลื่อนไป ที่ปลายคลิปค่ะ จะสังเกตได้ว่าคลิปวิดีโอที่เป็นตัวหนังสือจะสั้นกว่าคลิปวิดีโอที่เป็นคลิปหลักก็จะไปใช้คำสั่งตรึงเพื่อให้คลิปวิดีโอนี้เท่ากัน โดยเราจะไม่ลบคลิปวิดีโอที่เป็นคลิปหลัก เลื่อนหาคำสั่งตรึงค่ะ คลิปวิดีโอตัวหนังสือนี้ก็จะยาวเท่ากับคลิปวิดีโอหลักแล้ว ส่วนที่เกินออกไปเราก็ล่นเข้ามาค่ะ แล้วย้อนกลับไปที่ต้นคลิป คลิกย้อนกลับหนึ่งครั้ง คลิกเอฟเฟกต์เลือกเอฟเฟกต์วิดีโอ เลือกคำสั่งเฉลิมฉลอง แล้วเลือกประกายทอง ติ๊กถูกค่ะ มองไปที่บาร์ด้านล่าง แตะวัตถุ เลือกวิดีโอทั้งหมด แล้วติ๊กเครื่องหมายถูก จากนั้นลากประกายทองนี้ออกไปให้สุดคลิปวิดีโอเลยค่ะ จากนั้นเพื่อนๆจะใส่เอฟเฟกต์หรือสติกเกอร์อะไรเพิ่มก็เพิ่มได้เลยนะคะ และคลิปวิดีโอนี้มีอยู่สอนอยู่ในคอร์ส Inspiration by Template ของครูจีน่าสนใจพิมพ์สนใจ ติ๊นายินดีเป็นพี่เลี้ยงให้ค่ะ หรือถ้าใครอยากเรียนฟรี ติ๊นาก็มีกลุ่มเรียนฟรี เม้นมาใต้ภาพนี้ได้เลยค่ะ เราทำเสร็จแล้วก็จะได้คลิปสวยๆแบบนี้เลยค่ะ บันทึกส่งออก รอประมวล ถ้าใครมีแม่แบบก็โพสต์ที่ template ได้เลยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้สมัครแม่แบบก็โพสต์ไปที่ TikTok ได้เลยค่ะสำหรับโพสต์ template เลือกเฉพาะภาพซ้อนที่เป็นรูปเราเท่านั้น เพราะเขาจะสามารถเปลี่ยนรูปเขาเองได้โดยใช้แม่แบบของเรา จากนั้นคลิกถัดไปค่ะ ตรวจดูที่วิดีโอ ภาพหลักและภาพซ้อนที่เป็นรูปมือนี้เราไม่ต้องการให้เขาเปลี่ยนติ๊กสีเขียวออก ติ๊กสีเขียวเฉพาะที่ต้องการให้เขาเปลี่ยนค่ะมาติ๊กภาพซ้อนที่เป็นรูปเราค่ะ เปลี่ยนรูปเขาไปเล่นแม่แบบนี้ได้เลย แล้วเราก็มาติ๊กดูอีกทีหนึ่ง overlay ค่ะว่าถูกต้องไหมแตะที่โพสต์เลยค่ะ แตะใช่ ตั้งชื่อแม่แบบให้เรียบร้อย ใส่ชื่อช่อง
บอกตัวเองว่าจะยอมแพ้ได้ยังไง เมื่อยังมีหัวใจและสองมือ ยังมีแรงฮึดไม่ใช่เหรอจะไม่ยอมถอดใจ